สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนครับ ป่วยบันไดก็เฮ็ด ลำบากบันไดก็สู้ สู้เพื่อหยัง สู้เพื่อชีวิตเจ้าของ สู้เพื่อ เลี้ยงชีวิตเจ้าของเอาตัวรอด มันบ่ลงคลิป ช่องมันก็เงียบไป เอาเฮ็ดช่องได้ส่วนที่ได้เฮ็ดมาได้ เก้าเดือนพี่น้อง แอด เดินเดี๋ยวลำแข้ง อยากผู้ติดตามหนึ่งคนสองคน ส่วนจะฮอดเก้าเดือนพี่น้องลองเบิ่ง ผมมีความพยายามและความอดทน เพื่อจะให้ ได้มีช่อง YouTube เจ้าของ ถ้าผมบ่ลงช่องลงคลิป สม่ำเสมอไป ยานช่องเพิ่นถึกปิดหรือว่า มันมีปัญหา แอดก็เลยต้อง ต้องเฮ็ด ต้องทำ พอทำได้ก็ทำ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด อย่าไปคล้อง อย่าไปคล้องผู้อื่น การคล้องผู้อื่น มันบ่ได้เสมอไป มันต้องยืนโดยลำแข้งเจ้าของ ให้มันได้ แอดคิดถึงสั้นเสมอ อืม เอาฝากขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่เขามาติดตาม เขามาเบิ่งให้ คลิปนี้ อัปเดต บวมน้ำคือเก่า เอายามาจากโรงพยาบาล กินแล้วก็ ขับน้ำออกอยู่ แต่ว่ามันก็ยังบวมอยู่ หมอก็นัดเลง สามสี่มือนัด สามสี่มือนัด ไปเจาะเลือด เอาเจาะไปได้ เพราะว่ามันบวม มันไม่เห็นเส้นเลือด เอาไป หาหมอหมอก็แทง แทงนั่นแทงนี่แทงนั่นแทงนี่แทงบดร่างกายบดตุนบดตัว แทงหาเส้นเลือด ผู้เฮาทรมานเฮาเก็บหลาย เฮาสู้บ่ไหว นี่คือเหตุผล โอ้ พี่น้องก็จะว่า มื้อนี้คือหน้าตาดีแท้ บวม เราใส่แอปซื่อ ใส่แอป ใส่แอปโทรศัพท์มันก็เลย หน้าแก้งหน้าใสซื่อ แต่หน้าคนป่วยเรา มันบ่แม่นจังซั่น ให้พี่น้องเข้าใจนี่คือแอปโทรศัพท์ เฮ็ดให้งามก็ได้ เฮ็ดให้ดีก็ได้ เอา พอสู้กันฟัง มื้อนี้ก็ พี่น้องมาลูกนั่ง อยู่ข้างนอก ข้างนอกก็เป็นตลาด เอานั่งตลอด ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศ ทางบ้าน ของเล็กๆน้อย นี่คือภาพบรรยากาศอยู่ทางบ้านเนี่ย พี่น้องถามว่า บางงาน ที่เป็นภาพ เป็นวิวอยู่หั่น คือมังแอดนั่งทำคลิป ให้พี่น้องเห็นแต่ตอนท่านได้ป่วย นี่มันเป็นภาพจากหลัง เพราะว่าเขาบ่มี บ้านมีสองมัง งานไม่ไทย ก็คือมันเป็นภาพจากหลัง ที่พี่น้องเห็นอยู่ นั่น ภาพวิวสองแผ่นนั่น แต่ก่อน แอดก็จะถ่ายเธอทำบ้านอยู่นี่ เรือนหลังนี้ก็คือเป็นของแอด นี่จะมีสังกะสีอยู่นี่กับเหล้าติดเหล้านี่ นี่เราพี่น้องถามมาบ้านแอด อยู่เมืองใด คือมันผุมันพังหมดแล้วเสาก็พังหมดแล้ว ที่แอดนอนอยู่นี่คือบ้าน น้องชาย บ้านผู้อื่น ให้พี่น้องเข้าใจร่วมกัน เห็นว่า <coughs> อยู่ดีมีแฮง แต่ตอนมาท่านป่วย ว่าจะมั่งเล่าออก ยับไปทั้งพุ่น ติดกำแพงวัดพุ่นรอพุ่น ยับไปไกลๆกำแพงพุ่นยับไปอีกมันติดกับบ้าน เพิ่นโพด พอดีมาป่วย เงินก็บ่มีเฮ็ดดอก นี่ พี่น้องถามว่าบ้านแอดหลังใด นี่คือบ้านแอด หลังนี้ ที่มีแต่เสาก็ดูอยู่นี่ล่ะ เสาปูนมันก็ขาดไปแล้ว ฟังตัวปูนก็ขาดไปแล้ว นี่ล่ะ นี่ก็ว่าสู่ฟัง ถามมาหลายหลาย นี่คือเอาความจริง สู่พี่น้องฟังนำกัน เวลาฝนตกมันก็หัวเบิดสังกะสีมันหัว เฮ็ดที่เวขี้เปียกก็นั่งอยู่หั่นล่ะ ข้างเรา ข้างบ้านเจ้าของ กับอยู่ตรงนี้ ว่าสู่ฟัง มื้อนี้ ได้ออกมาออก สูดอากาศข้างนอก มานั่งอยู่ตัวรถเชน รถยู ก็คอยพยุงตัวเอง นอนอะไรเก็บดาก เก็บหลัง แล้วขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามให้ สำหรับตัวเลข แอดซื้อ บ่ได้ตัวพี่ตัวน้อง ได้ซื้อลอตเตอรี่ เนี่ย ลอตเตอรี่แอดซื้อตัวนี้ เป็นเลขความฝัน ซื้อตัวนี้อีหลี เงินเพิ่นซื้อแต่ว่าท่านให้เพิ่นอยู่ ฝากเพิ่นซื้อให้ นี่ละ พี่น้องเบิ่งเอาแอดซื้อตัวนี้ บัดนี้ เลขที่แอด ว่ามัน มัก เลขแอดนั่นก็คือ สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ แล้วก็สี่สองพี่น้อง มันมีสี่ตัวเนี่ยจะจะออกตัวใด มันเคยเป็น งวดก่อนๆก็คือกัน งวดก่อนๆ งวดก่อนๆแอดซื้อตัวหนึ่งสองตัวนั้นมันหนัก ก่อนเป็นตัวท่านป่วย มันเคยเปลี่ยนมันไปออกตัวที่จ่อยๆตัวเขาซื้อน้อย สี่ตัว เลขแอดทวีคนเดิม สี่ศูนย์สี่สอง สี่เจ็ดสี่แปดซื้อทอกันรถได้พี่น้อง ผมว่ามันต้องออกในหัน ออกล่างออกบน มาเว่าสู่พี่น้องฟัง เลย อัปเดต การเป็นอยู่ ที่เห็นอยู่นี่คือบ้านแอด นะ มันนั่งอยู่รถเข็น อืม อืม พร้อมกับ อันนั้นเหี่ยว อืม เพิ่นเอามาทิ่มไว้เอาเพิ่นไปผู้เวียงเพิ่นมาอยู่ กลับมาเพิ่นเดี๋ยวเข้าไปเถอะ อ่ะ แล้วปลา สู้กิน แล้วกินกะ เพิ่นเอามาให้กินก็ได้กิน เพราะว่าแต่ละคนมันก็ยากกันยากงานเพิ่น ยังหมอแรกก็ยาก งาน งานอยู่อนามัย ทุกคนก็ยากไปตัดอ้อย บ่ได้ว่าเพิ่นดอก อืม เพิ่นเลยต้นเพิ่น หักเพิ่นแพงเพิ่นก็มาเบิ่งซะละ อืม แล้วเลขตัวนี้ล่ะพี่น้อง ที่เลขความฝันเด้อนี่เด้อ เลขความฝัน เมื่อก่อนก็ฝันเลย ศูนย์หก หกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์มันออกสิ ศูนย์เก้า งวดนี้มันจะออก สองสี่หรือสี่สี่ หรือตัวใดก็บ่ฮู้กัน นี่ล่ะที่แอดซื้อลอตเตอรี่ไว้ ว่าฝันดี ฝันดีอยู่ ซื้อเลขตัวนี้ฝันดีอยู่ หรือว่ามันจะเลขออกเลขแอด ออกเลขแอดก็ออก สี่ศูนย์สี่สองนั่นแหละกับสี่เจ็ดสี่แปดมีอยู่สี่ตัวนี้สำหรับออก ถ้าเบิ่ง แอดมีความมั่นใจถ้า ถ้ามันบ่ออกเลข เลขดังเขาเก้าสามเก้าศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ มันก็มาของแอดนะพี่น้อง ว่าบ่เขาถ้าเลขดังเขาหลุดมันก็ต้องว่าเขาเลขแอด ถ้าเบิ่ง แอดมักที่สุดเลยงวดนี้มันคือสี่ เดี๋ยวบ่ได้สี่ออกบนออกล่างครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวออกบนออกล่างพร้อม ถ้าเบิ่งรถ เอาขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง มีความสุขความเจริญกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุญขอบคุณพี่น้อง อยู่ทางสกลนคร ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอยู่ทางกาฬสินธุ์ที่ส่งมุงมาให้ นอนอยู่ทุกมื้อนี้ก็มง มุงคุณแม่ใจดี ทางกาฬสินธุ์ ขอบพระคุณคุณแม่ใจแยกแสเบิง สำหรับลังนกหนึ่งลัง แบรนด์รังนกหนึ่งรัง ขอบพระคุณคุณแม่ทางเมืองนอก ขอบคุณคุณแม่ใจดีทางกรุงเทพกรุงไทย ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางบ้านหนองสะเลา ทุกทุกท่านทุกทุกคน ขอบพระคุณ คุณแม่นาง ที่ช่วย เอาเงินใส่มือให้พอได้ซื้ออยู่กินร้อยหนึ่ง ขอบคุณน้องจู ที่ซอย เงินร้อยหนึ่งมาใส่มือให้พอได้ซื้ออยู่กิน ขอบุญกุศลตัวนี้กลับคืนนะพี่น้อง ร้อยเสาปันเท่าสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ให้เจริญเจริญ เอา ไปละพี่น้อง ไว้พอกันไหม ในคลิปหน้าคลิปนี้ โอ้ยออกมานั่งข้างนอก อากาศปลอดโปร่งดี ผู้ขาเสา ผู้ขาก็บ่ลืมบุญคุณ พี่ของน้องดอก โอ้ยสวงให้เสา ปัญหามันคือย่างบ่ได้ว่ายามคืนมันนอนบ่ได้ มันทรมานเหี่ยวบ่ออกพร้อม ไปละ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับ